อะไรท่าวานาริโออะไรนะ
พี่คิดว่าอยู่คอนโดเป็นข้อจำกัดของการซ่อมหรือรู้จักเสียงกีตาร์หรือการเปิดแอร์ดังๆเปิดแอร์ดังน่าจะแอมดังมากไม่ใช่แอร์
เออแอมดัง
เพื่อให้ได้ sound ที่เราต้องการไหมครับ
โอ้ยากเลยอะอยู่คอนโด
ผมจะบอกให้การเล่นฝึกดนตรีเนี่ย
อืม
สถานที่สำคัญมาก
อืม
คือผมอะพยายามจะหาความเข้าใจว่าทำไมเราถึงพัฒนาได้สิ่งเนี้ยเพราะว่าเราสอนด้วยแล้วเราจะรู้ข้อจำกัดของคนว่า
อืม อืม อืม
ทำไมคนนี้ทำได้คนนี้ทำไม่ได้
อืม
สถานที่สภาพแวดล้อมสำคัญมากที่สุด
ถูก
อย่างหลักการง่ายๆตอนที่ผมเคยเล่าให้ฟังอ่ะผมเล่นผมร้องทำไมผมร้องเพลงได้ก็เพราะอะไรเพราะว่าเวลาคือบ้านเก่าอ่ะคือที่อยู่ตรงนู้นสมัยก่อนอ่ะมันจะเป็นคลองมีคลองแล้วก็จะเป็นบ้านเราแล้วก็เป็นคลองเพราะเขาเลี้ยงปลาสวายเขาอะไรเงี้ยหนอป่ะมันจะเหมือนต่างจังหวัดแถวเนี้
อืม อืม อ่าอ่า อ่าระยะห่างอืม อ่าอ่า
ยแล้วมันก็จะเป็นคันนาเป็นอะไรเงี้ย
อืม
เวลาผมหยิบกีตาร์เล่นน่ะแล้วเป็นหนังสือเพลงเนี่ย ไอ้ตรงข้างคลองมันจะเป็นแคร่ขึ้นมามานั่งชิลอ่ะมานั่งชิลนึกออกป่ะ
อ่าอ่านึกออกนึกออก อ่าบรรยากาศ
มันจะเป็นบรรยากาศแล้วข้างใต้ต้นไทรแล้วผมก็หันหน้าออกไปที่คลองแล้วผมก็ร้องเล่นร้องเพลง
อ่าอ่า อ่าอ่า
ผมต้องร้องดังเพราะว่ามันจะไม่ได้ยิน
มันจะไม่ได้ยินอืม
นึกออกป่ะ เพราะที่มันกว้างมาก
อ่าต้อง ที่มันกว้าง
แต่ถ้าเกิดเราอยู่ในห้องคอนโดอ่ะ
แล้วพูดดังก็ดังแล้วพูดเบาก็ดังนะ
พูด เนี่ยถ้าเราพูดแบบเนี้ยข้างบ้านแม่งรู้หมดแล้วพูดที่อะไร
เออเออเออถูกต้อง
<laughs> เราก็ต้องกระซิบกระซาบกระซิบกระซาบฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกเราจะเปล่งเสียงพลังด้วยธรรมชาติมันบังคับเหมือนทำไมนักร้องลูกทุ่งต้องเลี้ยงควายไปแล้วร้องเห็นไหมก็เพราะว่า
อืม ได้ไม่เยอะ ธรรมชาติ อ่า แล้วอืม
มันดังอ่ะมันต้องร้องมันต้องร้องดังมันไม่ได้ยิน
เออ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  เออจริงจริง
เออมันคือตรงนั้นอ่ะ
แต่ถ้าที่เขาบอกว่าสมัยก่อนฝึกร้องเสียงกับโอ่งกับทุ่งนาไม่เหมือนกันไง
อืมอืม
ในโอ่งนิดเดียวมันก็ดังแล้วนึกออกปะ
อ่าอ่า
แต่ถ้าคนนั่นจริงอ่ะต้องเลี้ยงควายและตะโกน
แต่ผมว่าคนฝึกจากเลี้ยงควายมากกว่าโอ่งผมว่าโอ่งมันดูเหมือนมีเอฟเฟกต์เฉยๆอ่าใช่มันเป็นอย่างนั้น
ใช่ใช่มันแค่มี reverb แต่ที่จริงอ่ะทุ่งนา คือเหมือนกีตาร์เหมือนกันอ่ะสมมุติอ่ะถ้าเบนซ์อยู่คอนโดเนี่ยวันนี้เบนซ์จะฝึกเนี้ยนี่แม่งต้องเปิดเบาอ่ะแต่อยู่บ้านเนี่ยแม่งดังไงก็ได้
อ่า ใช่แล้วคนเวลาอยู่กับธรรมชาติอะความคิดสร้างสรรค์มันจะคนละแบบนะ
ใช่
นึกถึง feeling แบบเลี้ยงควายไปอยู่ไอ้ตรงเขาเรียกว่ากระต๊อบคันนาเขาเรียกว่าอะไรนะที่
กระต๊อบขนำขนำบ้านผมขนำ
เอออย่างนั้นอ่ะมัน
กรุงเทพก็เรียกกระต๊อบ
เล่นกีตาร์ไปอาจจะมีกีตาร์เน่าๆวางอยู่เล่นโอ้โหมันต้องร้องดังมัน
ฟินมันฟิน
เป็นอีกแบบแล้วมันทำให้เราซ้อม
อืม
รู้สึกอยากซ้อมรู้สึกอะไรมันจะเป็น feeling แบบนั้นอ่ะแล้วการเล่นดังๆก็เหมือนกันมันเล่นแอมได้ดังเนี่ยคือ
อืม
จริงๆนะมันเป็นตัวแปรสำคัญเลย
อืม
ซึ่ง แม่งลำบากว่ะ
คือมันเกี่ยวกับเสียงอะความดัง
อืม
ดังหรือเบาเนี่ยมันให้เสียงที่ไม่เหมือนกัน
ใช่มัน
อืม
คือเวลาเราร้องเพลงอ่ะเวลาเราเล่นดนตรีอ่ะ
อืม
เราเล่นเพื่อให้คนฟัง
ถูก
นึกออกป่ะฉะนั้นสมมุติว่าเวลาเราฟังเพลงจาก
อืม
YouTube เลยแล้วแต่เนี่ยเขาเนี่ยเล่นให้เราฟัง
อืม อืม
เวลาคนเล่นให้เราฟังเนี่ยมันเหมือนเราผมเรียกอูอะ
อืม อืม
ผมจะเรียกให้อูอ่านมาเนี่ยผมไม่เรียกอูเฮ้ยไม่เราต้องตะโกนหรือใช้น้ำเสียงอะไรบางอย่างเพื่อให้สะกิดฉะนั้นในการฝึกเรียกคนแบบนั้นน่ะมันก็เหมือนกับฝึกร้องเพลงหรือฝึกเล่นดนตรีอ่ะเพราะการเล่นดนตรีมันต้องบาดเข้ามาในหูคนเพื่อให้คนสนใจเรา
อืมอืม อืม ถูก อืม ถูก
มันผมจะเลยใช้คำพวกนี้ตลอดว่าเล่นให้จิ้งจกตุ๊กแกฟังอ่ะ
อืมอืม
ก็คือวนเวียนอยู่กับทฤษฎีอะไรบางบ้าๆบอๆที่ งงงิงงงงิงพอไปเล่นจริงๆงงเพราะว่าน้ำเสียงมันไม่ได้เป็นการเข้าไปในหูคนเพื่อดึงคนให้มาฟังเรามันไม่ใช่เป็นแบบนั้นไง
อ่าอ่าอ่า ถูก
ฉะนั้นสิ่งที่มันจะแก้ได้ก็คือก็ผมเลยเวลาผมสอนใครผมจะลากมันไปเล่นจริง
อ่า
ที่จริงอะมึงต้องเล่นดังแล้วมึงต้องร้องดัง
ถูก
แล้วมันจะเข้าใจว่าโอ้ไอ้เหี้ย มัน control คนละแบบ
อืมอืม
การเล่นกีตาร์เบาๆเนี่ยแม่งเล่นง่าย
ง่าย
เล่นเปิดดังๆเล่นยากการ control เสียงให้ดังๆหรือการร้องเพลงดังๆเนี่ยมันยาก <coughs> ฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่ามันต้อง ไปทำบน stage เท่านั้น
ถูก
มันก็เลย นั่นแหละมีนั่นแหละคือปัญหาหลักเลย
อืม
เอาจริงๆมันคือปัญหาหลักของการพัฒนาการเล่นดนตรีเลย
เหมือนที่เบนซ์เคยบอกผมเรื่องแค่เลือก amp เล่นอ่ะ
อืม
เราเล่นอยู่กับบ้านแม่งดีเว้ยพอขึ้น stage แม่งจมเหมือนตัว
ใช่
Tele ที่เบนซ์เคยบอกจำได้ไหม
อ่า อ่า
ไอ้เหี้ยอยู่ที่บ้านเล่นได้ว่ะพอขึ้น stage ไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะ
อืม ใช่
เออ
แต่ผมเริ่มเข้าใจแล้ว Tele อะ
ทำไม
สังเกตอะคนที่เล่น Tele อะไรพวกเนี้ยมันจะชอบให้มือเบสเล่น double bass
เอาเหรอทำไมอ่ะ
พอเบส double bass ปุ๊บมันบางลงพอมันบางลงปุ๊บเนี่ย เสียงมันจะโผล่มันมีแรง
อ่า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 
มันไม่งั้นถ้าเบสลูกใหญ่มันโดนบัง
โดนกบหมดอ่า
ผมว่าก็อาจจะเป็นไปได้จริงใจก็อยากจะลองเหมือนกันถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองให้มือเบสเล่น
เออเออ หา double bass มา
หรืออะไรเงี้ย
ไอ้ยมีนี่ มีปะ
ไอเนมันมีแต่ว่ามันเหมือนการทำงานมันไม่ได้แบบนั้นไง
เออ ขนไปยากลำบาก
ขนไปยากลำบากแล้วอย่างใครจะมานั่งฟังคันทรี่อะไรตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็
เออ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 
มันไม่ยืดหยุ่นมันไม่ยืดหยุ่น
ไม่ได้ อย่างมากก็สองเพลง
แต่ว่าไม่แน่นะถ้าทำเพลงหรืออะไรข้างหน้า
อืม
อนาคตอ่ะอาจ
อาจจะใส่ใช่ไหม
จะทำแบบนั้นแล้วลองใช้
ใช้ Tele
Tele เลยนี่ ยิ่งผมอยากปลุกกระแส Tele เหมือนกันนะ
เออน่าสนใจอยู่
มันเวลาทำกระแส Tele เนี่ย
Tele เหงามากตอนเนี้ย
ทำกระแส Tele แล้วมันต้องดีไซน์เพลงด้วยมัน
อืม
คือ Tele มันเอาไปเล่นกับเพลง
อืม
ทั่วๆไปไม่ค่อยได้อย่างนี้ดีกว่า
ยกเว้น Tele ที่สาย modern อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่
ก็